นี่ครับตอนนี้เราก็เดินทางนะครับมา ศาลแล้วพี่ครับนะถึงศาลแล้วนะครับศาลชลบุรีนะพี่ครับก็ ใกล้เวลาเข้ามาแล้วทุกคนนะก็รู้สึกตื่นเต้นนะพี่ครับนะ เดี๋ยวเรานะพี่ครับไปหาที่จอจันนะครับพี่ ก็ทนายถึงแล้วครับทนายอยู่ที่ ร้านกาแฟนะพี่ครับนะ ทนายอยู่ที่ร้านกาแฟครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วทุกคนนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่ครับวันนี้ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับพี่ครับนะ นายสิครับตอนนี้ก็ มาถึงศาลแล้วครับ นะอยู่ที่ศาล ชลบุรีนะสิครับนะตอนนี้อยู่ที่ศาลชลบุรีครับนะก็รอทนายนะครับ เดี๋ยวเรารอดูว่าทนายนะครับอยู่ทนายนะอยู่ร้านกาแฟครับนะ น่าจะอยู่ร้านกาแฟครับนะ ตอนนี้ไอ้อ้วนก็ได้เดินทาง มาถึงแล้วสิครับมาถึง ศาลชลบุรีแล้วสิครับนะก็ขอ ขอกำลังใจครับขอกำลังใจจากแม่ๆทุกคนนะพี่ครับ ขอกำลังใจจากแม่ๆทุกคนนะ ก็เดี๋ยวรอไอ้พี่ครับเดี๋ยวรอรอท่านทนายพี่ครับนะ นะ วันนี้นะครับผลจะออกมาเป็นอย่างไร นะครับเราก็ต้อง น้อมรับนะครับการตัดสินใจนะครับของ ศาลนะครับพี่ครับนะผลจะออกมาไงเราก็ น้อมรับน้อมรับทุกอย่างนะพี่ ก็ขอให้เป็นฟังข่าวดีสิครับขอให้เป็นข่าวดีสำหรับผมแล้วกันผมก็ภาวนาให้เป็นข่าวดีสิครับนะ ผมก็ภาวนาให้เป็นข่าวดีนะสิครับพวกผมนะครับนะ ก็ ก็ขอกำลังใจครับสิครับนะ ใครจะอะไรไงก็แล้วแต่ครับสิครับนะขาหมูนะครับถึงศาลแล้วสิครับนะถึงศาลแล้วครับสิครับเดี๋ยวรอ รอท่านทนายนะครับสิครับนะทนายนะอยู่ร้านกาแฟก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ เป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้สินะก็ขอบคุณทุกๆท่านนะสิครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับเราจะสู้ไปกันสิครับนะไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราจะสู้ไปด้วยกันนะสิครับไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับใครจะพูดอะไรยังไง นะครับอืมนะครับเรา น้อมรับการตัดสินของศาลนะสิครับนะ นะครับน้อมรับการตัดสินของศาลทุกคนนะครับนะตอนนี้ ก็มาถึงแล้วนะครับนะขอหัวใจรัวๆครับ ขอหัวใจรัวๆครับ นายสี่ครับก็ วันนี้นะ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะสิครับก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับนะ นี่สิครับก็ทนายโทรมาครับนะ ทนายโทรมา ไม่รับสายทนายสิครับนะเพราะว่าเราก็ รออยู่ตรงนี้สิครับนะ ใจรัวสามดวงให้กับไอ้ขาหมูหน่อยเร็ว นะครับขอหัวใจรัว ให้กับขาหมูหน่อยครับทุกคนนะครับตอนนี้ อ่ะขาหมู ถึงศาลแล้วเดี๋ยวใส่แมสก่อนนะครับนะเดี๋ยวใส่แมสก่อนนี่สิครับเราต้องใส่แมสนะครับนะ ใส่แมสรอก่อนทุกคนนะอืม นะครับก็รอติดตามชมกันสิครับวันนี้ ผลนะครับจะออก หัวออกก้อย นะครับมาให้กำลังใจกัน ในวันนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มีให้กันมาครับทุกท่านไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะครับสิ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ขาหมูมาครับทุกคนนะครับขาหมูก็ ทนาย ทนายมาแล้วสิครับ ครับเดี๋ยวเราไปหาทนายกันสิ ไป วันนี้ก็ถึงศาลครับทนายมาแล้วครับพี่ครับ นี่สิครับทนายเดี๋ยวคุยกับทนายก่อน นี่ครับทนายผมมาแล้ว นะครับเราก็มั่นใจนะครับเรามั่นใจนะครับพี่ครับตอนนี้ก็นี่ครับทนายก็พา นะครับมานี่ครับพี่ครับมาถึงศาลเลยครับนะ พี่ครับตอนนี้ก็ ใครก็มาฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับสินะ ทนายพร้อมครับทุกคนพร้อมนะสิครับวันนี้ทุกคนพร้อมไหมครับ ทุกคนพร้อมไหมครับ เฮ้ย ตื่นเต้นเนาะ ก็ นะสิครับก็ มาถึงแล้วนะครับนะ ก็ อยู่ร้านกาแฟสิครับนะ ก็นี่ วันนี้ทนายมาคนเดียวเหรอ
คนเดียวเลยครับ
เออนี่ครับมาคนเดียวสิครับ เป็ดไปไหนอะ
ไปพระโขนง
แล้วเอกอะ
เอไปธัญญะ
พ่อธัญญะ พี่ครับทนาย วันนี้ทนายเรามาเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายก่อนนะพี่ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ข้างในศาลนะพี่ครับนะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยพี่ครับในวันนี้ก็ตื่นเต้นนะก็ ตื่นเต้นนะครับพี่ <laughs> ขอหัวใจรัวๆสิครับนะเป็นกำลังใจกันถึงศาลแล้วก็รอสิบโมงนะสิบโมง ก็ สิบโมงสิครับเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในสิครับคืออ๋อน่าจะรู้ผลนะครับพี่ ไหนสิครับก็ มาไหว้ขอพรนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่หน้าศาลก่อนสิครับนะมาไหว้ สิมาขอพรก่อนนะครับ อยู่กับทนายแล้วครับอยู่ที่ ศาลสิครับ ทนายบอกว่าศาลนัดสิบโมงสิครับนะครับศาลนัดสิบโมงก็ มาไหว้ขอพร นะครับก่อนเข้าไปที่ ที่ศาลนะครับทุกท่านก็วันนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงฝ่ายพี่ ครับตื่นเต้นครับพี่ครับตื่นเต้นเลยมาก่อน ไอ้สิ รู้สึกว่าตื่นเต้นก็เลยมาก่อนนะครับนะก็อยากรู้ผลนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ก็เดินทางไกลอีกนะครับเดินทางไกลอีกนะครับภารกิจวันนี้ทั้งวันเลย สิครับเดินทางไกลอีกก็ เป็นกำลังใจให้กับขาหมูด้วยนะครับทุกคนนะ วันนี้ ก็จะเป็นวันชี้ชะตาครับว่า จะร่วงหรือจะรอด นะครับ จะร่วงหรือจะรอดวันนี้ก็จะเป็นวันชี้ชะตานะครับพี่นะครับของผมก็ฝากทุกคนนะครับ คอมเมนต์นะครับร่วงหรือรอด นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้สิครับ <laughs> จะร่วงหรือจะรอดก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจไอ้อ้วนได้ครับวันนี้ก็ มาถึงแล้วครับนะถึงถึงศาลนะครับชลบุรีแล้วเรียบร้อยนะครับนะ ศาลก็ให้กำลังใจครับพี่ครับให้กำลังใจกันไปนะครับวันนี้ ก็เราก็รอลุ้นรอติดตามชม นะครับ ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงเราก็น้อมรับครับนะน้อมรับ นะครับ นะ ออกหัวออกก้อยเราก็น้อมรับครับ นะครับท่านโอเคที่ครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมขอตัวเข้าไปในศาลก่อนนะครับนะ ก็ได้เวลาแล้วสิครับได้เวลาแล้ว นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปครับขอขอหัวใจรัวสามดวงครับเป็นกำลังใจให้กัน นะครับขอหัวใจสามดวงครับเป็นกำลังใจให้กับไอ้อ้วนด้วยครับนะหรือขาหมูด้วยนะครับนะ เจอกันใหม่ครับในวีต่อไปนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้ผมด้วยครับ